สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง สาระดีที่ควรรู้ พื้นที่ที่เรื่องราวของชีวิต ปรัชญา และความสงบทางใจมาบรรจบกันด้วยความเข้าใจ ผมดีใจเหลือเกินครับ ที่ได้กลับมานั่งอยู่หน้าไมโครโฟนตัวเดิม ในบรรยากาศที่เงียบสงบเช่นนี้ เพื่อส่งต่อเรื่องราวที่จะช่วยโอบอุ่มหัวใจของพวกเราทุกคนอีกครั้ง สำหรับวันนี้ผมอยากชวนทุกท่านวางภาระหน้าที่ วางความเร่งรีบ และวางโทรศัพท์มือถือลงสักครู่ ลองหลับตาลงเบาๆ หายใจเข้าลึกๆ แล้วลองจินตนาการไปพร้อมกับผมนะครับ เคยไหมครับ ที่ท่านรู้สึกอึดอัดใจจนแทบจะกินไม่ได้ นอนไม่หลับ เพียงเพราะมีคำถามบางอย่างที่ท่านหาคำตอบไม่ได้ เคยไหมครับ ที่เรารู้สึกว่าโลกใบนี้ช่างไม่ยุติธรรมเลย ที่ทิ้งปริศนามากมายเอาไว้ให้เรางุนงง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระดับโลกอย่างการหายไปของอารยธรรมโบราณ เครื่องบินที่สาบสูญ หรือเรื่องใกล้ตัวอย่างเช่นทำไมคนรักที่สัญญากันดิบดี ถึงจากไปโดยไร้คำร่ำลา หรือทำไมชีวิตที่พยายามทำดีมาตลอด ถึงยังต้องเจอกับอุปสรรคซ้ำแล้วซ้ำเล่า เราถูกสอนมาตั้งแต่เด็กครับว่า ทุกปัญหามีทางออก และทุกคำถามต้องมีคำตอบ เราถูกปลูกฝังให้เป็นนักแก้โจทย์ เราชื่นชมคนที่ฉลาดรู้แจ้ง แต่เราไม่เคยถูกสอนให้รับมือกับความไม่รู้ เราจึงมองว่าปริศนาคือศัตรู คือความล้มเหลว และคือความมืดมิดที่ต้องกำจัดให้สิ้นซาก แต่ท่านผู้ฟังครับ จะเป็นไปได้ไหมครับว่า บางทีความไม่รู้อาจไม่ใช่ความมืดบอด แต่เป็นพื้นที่ว่างที่จำเป็นสำหรับการเติบโต และจะเป็นไปได้ไหมครับว่า เหตุผลที่โลกนี้ยังคงมีปริศนาที่ไม่ถูกไขมาจนถึงทุกวันนี้ ไม่ใช่เพราะเรายังไม่เก่งพอ แต่เป็นเพราะความลับเหล่านั้นมีหน้าที่สำคัญบางอย่างต่อจิตวิญญาณของมนุษย์ หัวข้อในวันนี้ของเราคือทำไมถึงมีหลายสิ่งที่ยังคงเป็นปริศนา และไม่ถูกไขมาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งผมจะพาทุกท่านเดินทางผ่านเรื่องราวของชายคนหนึ่ง ที่ชีวิตของเขาแขวนอยู่บนเส้นด้ายแห่งความอยากรู้ และการเดินทางครั้งนี้อาจจะเปลี่ยนมุมมองของท่านต่อความไม่ชัดเจนในชีวิตไปตลอดกาลขออนุญาตพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งครับ เขาชื่อว่าคุณกวิน คุณกวินในวัย 42 ปี เป็นชายหนุ่มรูปร่างผอมสูง สวมแว่นตากรอบหนาที่มักจะสะท้อนแสงไฟจากหน้าจอคอมพิวเตอร์อยู่เสมอ เขาทำงานเป็นนักวิเคราะห์ข้อมูลและสืบสวนอิสระ หรือถ้าจะเรียกให้ดูทันสมัยหน่อยก็คือ Data Detective อาชีพของเขาคือการรับจ้างหาคำตอบครับ ไม่ว่าบริษัทไหนจะมีตัวเลขทางบัญชีที่หายไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่ว่าจะมีคดีความเก่าเก็บที่หลักฐานไม่เพียงพอ หรือแม้แต่ความลับทางประวัติศาสตร์ของตระกูลดัง ถ้าใครอยากรู้ความจริงที่ถูกซ่อนไว้ ทุกคนจะวิ่งมาหาคุณกวิน กวินคือนิยามของความสมบูรณ์แบบในโลกแห่งตรรกะ ห้องทำงานของเขาในคอนโดมิเนียมหรูใจกลางเมืองนั้น ไม่ต่างอะไรกับฐานบัญชาการรบ ผนังทุกด้านถูกฉาบด้วยกระดานไวท์บอร์ดที่เต็มไปด้วยเส้นโยงความสัมพันธ์ รูปถ่าย ข้อมูลสถิติ และไทม์ไลน์เหตุการณ์ เขามีความเชื่อฝังหัวอยู่อย่างหนึ่งครับว่า ในโลกนี้ไม่มีความบังเอิญ และไม่มีอะไรที่เป็นปริศนา ทุกอย่างมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์เสมอ เพียงแต่เรายังหาข้อมูลไม่เจอ ชีวิตของคุณกวินดำเนินไปบนลู่วิ่งแห่งการไล่ล่าความจริง เขาภูมิใจทุกครั้งที่สามารถไขปริศนาที่คนอื่นถอดใจไปแล้วได้สำเร็จ เขาเสพติดความรู้สึกของชัยชนะในวินาทีที่จิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายถูกวางลงบนภาพ แต่ในขณะเดียวกัน ความสำเร็จเหล่านั้นกลับแลกมาด้วยความโดดเดี่ยว กวินเป็นคนนอนยากครับ ในหัวของเขาเหมือนมีเครื่องจักรที่ทำงานตลอด 24 ชั่วโมง เสียงติ๊กตอกของนาฬิกาในห้องนอนไม่ได้บอกเวลา แต่มันเหมือนเสียงนับถอยหลังที่กดดันให้เขาต้องรีบหาคำตอบในทุกเรื่องที่ค้างคา เขาไม่สามารถทนดูภาพยนตร์ที่จบแบบปลายเปิดได้ เขาหงุดหงิดทุกครั้งที่อ่านหนังสือแล้วผู้เขียนทิ้งปมไว้ให้คนอ่านคิดต่อเอง สำหรับกวิน ความคลุมเครือคือความสกปรกที่ต้องชำระล้าง เขาเชื่ออย่างสุดหัวใจว่า ถ้าวันหนึ่งเขาสามารถรู้แจ้งในทุกสิ่ง ชีวิตของเขาจะพบกับความสงบสุขที่แท้จริง แต่ทว่ายิ่งเขารู้มากเท่าไหร่ เขากลับยิ่งรู้สึกว่างเปล่ามากเท่านั้น เหมือนกับว่าเขากำลังวิ่งไล่จับเงาของตัวเอง ยิ่งวิ่งเร็ว เงาก็ยิ่งเตลิดไกลออกไป ความขัดแย้งในใจของคุณกวินเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างเงียบเชียบแต่รุนแรง เมื่อเขารับงานสืบสวนคดีหนึ่งที่ดูเหมือนจะง่าย เป็นการตามหาบุคคลสาบสูญในอดีตเมื่อ 50 ปีก่อน ของตระกูลมหาเศรษฐีตระกูลหนึ่ง กวินใช้เวลา 3 เดือนเต็ม หมกมุ่นอยู่กับกองเอกสารเก่าๆ สัมภาษณ์พยานที่ยังหลงเหลือ และใช้โปรแกรมวิเคราะห์ที่ทันสมัยที่สุด แต่ไม่ว่าเขาจะพยายามแค่ไหน ข้อมูลทุกอย่างกลับนำไปสู่ทางตัน ทุกเบาะแสจบลงที่ความว่างเปล่า เหมือนกับว่าบุคคลคนนั้นไม่เคยมีตัวตน หรือระเหยกลายเป็นไอไปในอากาศ นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตการทำงานที่คุณกวินเผชิญหน้ากับคำว่า ไม่รู้อย่างจังๆ ความล้มเหลวครั้งนี้ไม่ได้กระทบแค่ชื่อเสียง แต่มันสั่นคลอนรากฐานความเชื่อของเขาทั้งหมด เขาเริ่มกินไม่ได้ นอนไม่หลับหนักกว่าเดิม ผมของเขาเริ่มร่วง ตาโหลลึก และอารมณ์ฉุนเฉียว เขาตะโกนใส่หน้าจอคอมพิวเตอร์ ถามซ้ำๆว่า ทำไม ทำไมถึงไม่มีคำตอบ มันต้องมีสิ ความเครียดสะสมกัดกินเขาจนร่างกายเริ่มประท้วง เขาเริ่มมีอาการบ้านหมุนและหน้ามืดบ่อยครั้ง จนกระทั่งแพทย์ประจำตัวต้องยื่นคำขาดว่า คุณกวิน ถ้าคุณไม่หยุดพักสมองจากคำถามพวกนี้ เส้นเลือดในสมองคุณอาจจะแตกก่อนที่คุณจะได้รู้ความจริง คำเตือนของหมอเหมือนเสียงระฆังช่วยชีวิต แต่กวินก็ยังไม่รู้วิธีที่จะหยุดอยู่ดี เพื่อนสนิทคนหนึ่งจึงแนะนำให้เขาไปพักผ่อนที่หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งทางภาคเหนือ เป็นหมู่บ้านที่ซ่อนตัวอยู่ในหุบเขา ล้อมรอบด้วยป่าสนและทะเลหมอก ที่นั่นไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่เสถียร ไม่มีแสงสี และที่สำคัญคือไม่มีคำตอบของโลกภายนอก กวินจำใจแบกกระเป๋าเดินทางใบเล็กขึ้นรถ โดยไม่ได้คาดหวังอะไร นอกจากหนีจากความล้มเหลวชั่วคราว เขาขับรถลัดเลาะไปตามเส้นทางคดเคี้ยว ยิ่งสูงขึ้นไป หมอกสีขาวก็ยิ่งหนาตาขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งระบบนำทาง GPS ในรถของเขาเริ่มรวน ลูกศรบนหน้าจอหมุนวนไปมาอย่างไร้ทิศทาง ก่อนจะดับวูบไปพร้อมกับสัญญาณโทรศัพท์มือถือ ความเงียบงันเข้าปกคลุมรถทั้งคัน มีเพียงเสียงเครื่องยนต์ครางเบาๆ และเสียงลมพัดยอดสน กวินรู้สึกโหวงอย่างประหลาด เขาคือคนที่พึ่งพาข้อมูลมาตลอดชีวิต แต่วันนี้เขากำลังหลงทางอยู่ในหมอกขาวโพลนที่ไม่รู้เหนือรู้ใต้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของจุดเปลี่ยนสำคัญ ขออนุญาตพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งครับ เขาชื่อว่าคุณกวิน คุณกวินในวัย 42 ปี เป็นชายหนุ่มรูปร่างผอมสูง สวมแว่นตากรอบหนาที่มักจะสะท้อนแสงไฟจากหน้าจอคอมพิวเตอร์อยู่เสมอ เขาทำงานเป็นนักวิเคราะห์ข้อมูลและสืบสวนอิสระ หรือถ้าจะเรียกให้ดูทันสมัยหน่อยก็คือ Data Detective อาชีพของเขาคือการรับจ้างหาคำตอบครับ ไม่ว่าบริษัทไหนจะมีตัวเลขทางบัญชีที่หายไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่ว่าจะมีคดีความเก่าเก็บที่หลักฐานไม่เพียงพอ หรือแม้แต่ความลับทางประวัติศาสตร์ของตระกูลดัง ถ้าใครอยากรู้ความจริงที่ถูกซ่อนไว้ ทุกคนจะวิ่งมาหาคุณกวิน กวินคือนิยามของความสมบูรณ์แบบในโลกแห่งตรรกะ ห้องทำงานของเขาในคอนโดมิเนียมหรูใจกลางเมืองนั้น ไม่ต่างอะไรกับฐานบัญชาการรบ ผนังทุกด้านถูกฉาบด้วยกระดานไวท์บอร์ดที่เต็มไปด้วยเส้นโยงความสัมพันธ์ รูปถ่าย ข้อมูลสถิติและไทม์ไลน์เหตุการณ์ เขามีความเชื่อฝังหัวอยู่อย่างหนึ่งครับว่า ในโลกนี้ไม่มีความบังเอิญ และไม่มีอะไรที่เป็นปริศนา ทุกอย่างมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์เสมอ เพียงแต่เรายังหาข้อมูลไม่เจอ ชีวิตของคุณกวินดำเนินไปบนลู่วิ่งแห่งการไล่ล่าความจริง เขาภูมิใจทุกครั้งที่สามารถไขปริศนาที่คนอื่นถอดใจไปแล้วได้สำเร็จ เขาเสพติดความรู้สึกของชัยชนะในวินาทีที่จิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายถูกวางลงบนภาพ แต่ในขณะเดียวกัน ความสำเร็จเหล่านั้นกลับแลกมาด้วยความโดดเดี่ยว กวินเป็นคนนอนยากครับ ในหัวของเขาเหมือนมีเครื่องจักรที่ทำงานตลอด 24 ชั่วโมง เสียงติ๊กตอกของนาฬิกาในห้องนอนไม่ได้บอกเวลา แต่มันเหมือนเสียงนับถอยหลังที่กดดันให้เขาต้องรีบหาคำตอบในทุกเรื่องที่ค้างคา เขาไม่สามารถทนดูภาพยนตร์ที่จบแบบปลายเปิดได้ เขาหงุดหงิดทุกครั้งที่อ่านหนังสือแล้วผู้เขียนทิ้งปมไว้ให้คนอ่านคิดต่อเอง สำหรับกวิน ความคลุมเครือคือความสกปรกที่ต้องชำระล้าง เขาเชื่ออย่างสุดหัวใจว่า ถ้าวันหนึ่งเขาสามารถรู้แจ้งในทุกสิ่ง ชีวิตของเขาจะพบกับความสงบสุขที่แท้จริง แต่ทว่ายิ่งเขารู้มากเท่าไหร่ เขากลับยิ่งรู้สึกว่างเปล่ามากเท่านั้น เหมือนกับว่าเขากำลังวิ่งไล่จับเงาของตัวเอง ยิ่งวิ่งเร็วเงาก็ยิ่งเตลิดไกลออกไป ความขัดแย้งในใจของคุณกวินเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างเงียบเชียบแต่รุนแรง เมื่อเขารับงานสืบสวนคดีหนึ่งที่ดูเหมือนจะง่าย เป็นการตามหาบุคคลสาบสูญในอดีตเมื่อ 50 ปีก่อนของตระกูลมหาเศรษฐีตระกูลหนึ่ง กวินใช้เวลา 3 เดือนเต็ม หมกมุ่นอยู่กับกองเอกสารเก่าๆ สัมภาษณ์พยานที่ยังหลงเหลือ และใช้โปรแกรมวิเคราะห์ที่ทันสมัยที่สุด แต่ไม่ว่าเขาจะพยายามแค่ไหน ข้อมูลทุกอย่างกลับนำไปสู่ทางตัน ทุกเบาะแสจบลงที่ความว่างเปล่า เหมือนกับว่าบุคคลคนนั้นไม่เคยมีตัวตน หรือระเหยกลายเป็นไอไปในอากาศ นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตการทำงานที่คุณกวินเผชิญหน้ากับคำว่าไม่รู้อย่างจังๆ ความ
ลุงอินฟังอย่างตั้งใจ มือยังคงขัดเงาชิ้นส่วนไม้เล็กๆ ชิ้นหนึ่งอย่างแผ่วเบา เมื่อกวินระบายจนจบ ลุงอินก็รินชาร้อนใส่ถ้วยดินเผาใบเล็ก แล้วยื่นให้ พ่อหนุ่มลองมองถ้วยชาใบนี้สิ ลุงอินชี้ไปที่ถ้วยดินเผาที่มีรอยแตกเป็นเส้นยาว แต่รอยแตกนั้นถูกผสานเชื่อมด้วยยางรักสีทองอาราม ซึ่งเป็นศิลปะแบบคินสึงิ ถ้วยใบนี้เคยแตกละเอียด ไม่มีใครรู้ว่าทำไมมันถึงแตก หรือใครทำมันตก ชิ้นส่วนบางชิ้นก็หายไปจนหาไม่เจอ ถ้าเป็นพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มจะทำยังไงกับมัน กวินตอบทันทีตามสัญชาตญาณ ถ้าชิ้นส่วนหายไปก็ต้องหาวัสดุอื่นมาเติมให้เต็ม หรือไม่ก็ทิ้งมันไป เพราะมันไม่สมบูรณ์แล้ว มันใช้งานไม่ได้ตามฟังก์ชันเดิม ลุงอินหัวเราะในลำคอ นั่นแหละคือปัญหาของคนยุคพวกเรา เรามองว่าช่องว่างคือความบกพร่อง เรามองว่าส่วนที่หายไปคือความผิดพลาดที่ต้องแก้ไข แต่พ่อหนุ่มลองมองดูดีๆสิ ลุงอินยกถ้วยขึ้นส่องกับแสงไฟ เพราะชิ้นส่วนเดิมมันหายไป ลุงเลยต้องใช้น้ำรักผสมทองคำเชื่อมรอยต่อนั้น ช่องว่างที่หายไป กลายเป็นทางเดินของทองคำกลายเป็นลวดลายใหม่ที่สวยงามกว่าเดิม ถ้าถ้วยใบนี้ไม่แตก ถ้าชิ้นส่วนไม่หายไป มันก็จะเป็นแค่ถ้วยดินเผาธรรมดาดาใบหนึ่ง ปริศนาของชิ้นส่วนที่หายไป คือสิ่งที่ทำให้ถ้วยใบนี้มีจิตวิญญาณ
กวินชะงักไป คำพูดของลุงอินกระแทกใจเขาอย่างจัง แต่เขายังคงแย้งด้วยตรรกะ แต่ลุงครับ นั่นมันถ้วยชา แต่ชีวิตจริง เรื่องงาน เรื่องความจริงมันต่างกัน การที่เราไม่รู้สาเหตุ การที่เครื่องบินหายไป หรือคดีที่ไขไม่ออก มันคือความเจ็บปวดนะครับ มันคือความค้างคาที่ทรมาน ลุงอินวางถ้วยชาลง แล้วเดินไปหยิบกล่องไม้ใบหนึ่งมาวางตรงหน้ากวิน ภายในกล่องมีจิ๊กซอว์ไม้โบราณที่ต่อเสร็จแล้ว แต่ตรงกลางมีช่องว่างโบอยู่หนึ่งชิ้น พ่อหนุ่มรู้ไหม ทำไมช่างทำของเล่นสมัยโบราณบางคน ถึงตั้งใจทิ้งปริศนา หรือซ่อนกลไกที่ไม่มีวันไขออกไว้ในผลงานของเขา กวินส่ายหน้า เพราะความสมบูรณ์แบบคือจุดจบของจินตนาการ ลุงอินตอบเสียงเรียบ ถ้าเรารู้ทุกอย่าง ถ้าเราไขทุกปริศนาได้หมดโลกนี้ โลกจะน่าเบื่อขนาดไหน ถ้าเรารู้วันตายของตัวเองอย่างแม่นยำ เราจะยังตื่นเต้นกับการใช้ชีวิตในแต่ละวันไหม ถ้าเรารู้ว่าจักรวาลสิ้นสุดที่ตรงไหน เราจะยังแหงนหน้ามองดาวด้วยความอัศจรรย์ใจอยู่หรือเปล่า ลุงอินชี้ออกไปที่หน้าต่าง ซึ่งมองเห็นแต่หมอกขาว พ่อหนุ่มดูหมอกนั่นสิ เราไม่รู้ว่าหลังหมอกนั้นมีอะไร อาจจะมีหน้าผา มีเสือ หรือมีทุ่งดอกไม้ ความไม่รู้นั้นแหละที่ทำให้เราระวังตัว ทำให้เราตื่นตัว และทำให้เราจินตนาการ ปริศนาที่ไขไม่ออก ไม่ได้มีไว้ให้เราเจ็บปวด แต่มีไว้เพื่อให้เราถ่อมตัว ว่ามนุษย์เราตัวเล็กแค่ไหนเมื่อเทียบกับธรรมชาติ และเพื่อให้เรามีความหวังที่จะตื่นขึ้นมาในวันพรุ่งนี้เพื่อค้นหาต่อไป สิ่งที่ยังคงเป็นปริศนาไม่ใช่ความล้มเหลวของกาลเวลา แต่มันคือของขวัญที่กาลเวลาทิ้งไว้ เพื่อให้คนรุ่นหลังได้มีเรื่องเล่า ได้มีตำนาน และได้มีศรัทธา วินาทีนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางใจของกวิน ภาพของคดีที่เขาปิดไม่ลงผุดขึ้นมา แต่แทนที่จะเห็นเป็นความล้มเหลว เขากลับเห็นเป็นเรื่องราวชีวิตของคนคนหนึ่ง ที่เลือกจะเก็บความลับไว้กับตัวจนวันตาย เขาเริ่มเข้าใจว่า บางครั้งคำตอบอาจจะไม่สำคัญเท่ากับเรื่องราวระหว่างทาง การที่บางสิ่งยังคงเป็นปริศนา มันทำให้สิ่งนั้นเป็นอมตะ การที่คนรักจากไปโดยไม่ร่ำลา อาจจะเจ็บปวด แต่มันก็ทิ้งพื้นที่ให้เราได้จดจำเขาในแบบของเรา ไม่ใช่ในแบบของความจริงที่อาจโหดร้ายกว่า บทสนทนาในคืนนั้นดำเนินไปท่ามกลางเสียงจิ้งหรีดเรไร ลุงอินไม่ได้ให้คำตอบว่าคนหายไปไหน หรือทำไมโลกถึงมีเรื่องลึกลับ แต่ลุงอินสอนให้กวินอยู่ร่วมกับความไม่รู้อย่างสันติ ลุงอินสอนงานไม้ชิ้นเล็กๆ ให้กวิน โดยบอกว่าไม่ต้องวางแผนว่ามันจะเป็นรูปอะไร แค่แกะไปตามลายไม้ ขูดไปตามร่องรอยที่มันเป็น กวินใช้เวลาทั้งคืนค่อยๆ ขูดเนื้อไม้ด้วยสิ่วอันเล็ก ท่ามกลางความเงียบที่เขาเคยกลัว แต่ตอนนี้เขากลับพบว่าในความเงียบและในความไม่รู้นั้น มันมีความเบาสบายอย่างน่าประหลาด เขาไม่ต้องแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่า ไม่ต้องรับผิดชอบต่อความจริงทุกเรื่อง เขาเป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่งที่มีสิทธิ์ที่จะไม่รู้ และมีสิทธิ์ที่จะปล่อยให้บางเรื่องเป็นความลับของจักรวาลต่อไป เช้าวันรุ่งขึ้น หมอกเริ่มจางลง แสงอาทิตย์สีทองสาดส่องกระทบยอดไม้ กวินเดินออกมาจากกระท่อมเรือนซ่อมกาลเวลาด้วยใบหน้าที่อิ่มเอิบ แม้ขอบตาจะคล้ำเล็กน้อยจากการทำงานฝีมือทั้งคืน แต่แววตาของเขากลับสดใสอย่างที่ไม่เคยเป็นมาหลายปี เขากล่าวลาลุงอินด้วยการไหว้ที่นอบน้อมที่สุด ขอบคุณครับลุงที่ซ่อมผม ลุงอินยิ้มตอบ ลุงไม่ได้ซ่อม ลุงแค่ชี้ให้เห็นว่า รอยร้าวในใจเอ็งมันใส่อะไรลงไปได้บ้าง กวินขับรถกลับลงมาจากเขา พร้อมกับสัญญาณโทรศัพท์ที่ค่อยๆ กลับคืนมา เสียงแจ้งเตือนอีเมลและข้อความเด้งขึ้นรัวๆ รวมถึงอีเมลทวงถามความคืบหน้าของคดีนั้น กวินจอดรถข้างทาง หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพิมพ์ตอบกลับไปสั้นๆว่า จากการตรวจสอบและวิเคราะห์อย่างถี่ถ้วน ผมค้นพบว่ามีบางส่วนของเรื่องราวที่กาลเวลาตั้งใจจะเก็บรักษาไว้เป็นความลับ และการเคารพความลับนั้นคือคำตอบที่ดีที่สุดของคดีนี้ ผมขอปิดคดีครับ เขากดส่งแล้ววางโทรศัพท์ลง มองออกไปที่ทิวเขาเบื้องหน้า เขาไม่รู้ว่าลูกค้าจะพอใจไหม เขาไม่รู้ว่าอนาคตอาชีพเขาจะเป็นอย่างไร และเขาก็ยังไม่รู้คำตอบของคดีนั้น แต่สิ่งที่เขารู้แน่ชัดในตอนนี้คือ เขาหายใจได้เต็มปอด เขาไม่ต้องวิ่งไล่จับเงาอีกต่อไป กวินได้เรียนรู้แล้วว่า ชีวิตไม่ได้ต้องการคำตอบที่ถูกต้องเสมอไป แต่ต้องการความเข้าใจที่งดงามต่างหาก เขาเปลี่ยนจากการเป็นนักล่าความจริง มาเป็นนักสะสมเรื่องราว และยอมรับว่า ปริศนาคือเครื่องปรุงรสที่ทำให้รสชาติของชีวิตกลมกล่อมและน่าค้นหา ท่านผู้ฟังครับ เรื่องราวของคุณกวินอาจจะเป็นเรื่องที่แต่งขึ้น หรืออาจจะเป็นเรื่องจริงของใครบางคนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ บทเรียนที่เราได้รับจากคุณกวินและลุงอิน ชวนให้เรากลับมาทบทวนชีวิตตัวเองนะครับว่า ทุกวันนี้เรากำลังวิ่งไล่ล่าหาคำตอบ จนลืมที่จะใช้ชีวิตหรือเปล่า เรากำลังทุกข์ทรมานกับสิ่งที่ยังไม่รู้ หรือไม่มีวันรู้มากเกินไปไหม ทำไมถึงมีหลายสิ่งที่ยังคงเป็นปริศนาและไม่ถูกไขมาจนถึงทุกวันนี้ คำตอบอาจจะเรียบง่ายกว่าที่เราคิดครับ เพราะโลกใบนี้ถูกออกแบบมาให้น่าสนใจครับ ถ้าทุกอย่างถูกเปิดเผยหมด สิ้นสายความสงสัย จินตนาการของมนุษย์คงแห้งเหือด ศิลปะคงไม่เกิด และตำนานคงไม่มี ความไม่รู้คือเชื้อเพลิงของความหวังครับ มันขับเคลื่อนให้นักวิทยาศาสตร์ยังคงเข้าห้องแลบ ให้นักสำรวจยังคงออกเดินทาง และให้เรายังคงตั้งคำถามถึงความหมายของชีวิต ดังนั้น ถ้าในวันนี้ท่านยังมีเรื่องที่ค้างคาใจ มีคำถามที่ยังหาคำตอบไม่ได้ หรือมีปัญหาที่ดูมืดมน ผมอยากให้ท่านลองเปลี่ยนมุมมองดูครับ ลองมองว่าปริศนาเหล่านั้นคือพื้นที่ว่างที่ชีวิตเว้นไว้ ให้ท่านได้เติมจินตนาการ ใส่ความเชื่อ และสร้างความหมายในแบบของท่านเอง อย่าเพิ่งรีบร้อนที่จะรู้ไปเสียทุกอย่าง อนุญาตให้ตัวเองได้งนงงบ้าง อนุญาตให้ตัวเองได้หลงทางในสายหมอกบ้าง เพราะบางครั้งการหลงทางอาจจะทำให้เราได้เจอกับดอกไม้ที่สวยงามที่สุด ที่ไม่เคยมีอยู่ในแผนที่เล่มใด โลกใบนี้กว้างใหญ่เกินกว่าจะยัดใส่ลงในกล่องแห่งความเข้าใจของมนุษย์ได้ทั้งหมดครับ ปล่อยให้ความลับบางอย่าง เป็นหน้าที่ของดวงดาว เป็นหน้าที่ของสายลม และเป็นหน้าที่ของกาลเวลา ส่วนหน้าที่ของเรามีเพียงการใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน ดื่มด่ำกับความไม่รู้ และยิ้มรับกับทุกความเปลี่ยนแปลงที่เข้ามา ก่อนจากกันในวันนี้ ผมอยากฝากข้อคิดทิ้งท้ายไว้สั้นๆ ครับว่า ความสุขไม่ได้เกิดจากการรู้ทุกคำตอบ แต่เกิดจากการสงบเย็นได้ แม้ในวันที่ไม่มีคำตอบ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านได้พบกับความสงบในทุกขณะจิต และโอบกอดปริศนาของชีวิตด้วยหัวใจที่เบิกบาน สวัสดีครับ